ฉันจะไปหาคนส่งนะ เขามาแล้ว สวัสดีค่ะ พี่คนส่งตามหนูมาเลย ไม่เชื่อนะว่าห้องของเรามันแย่แค่ไหน หนูต้องการความสะอาดชุดใหญ่ เอาของแต่ละคนไปเลย นี่ของฉัน ขอบคุณค่ะพี่คนส่ง ลาก่อน นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นฝุ่นหนาขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันจะเอายามาหมวกก่อนนะ ถุงมือช่วยได้แน่นอน ส่วนฉันจะเอาขยะทั้งหมดออกใส่ถุงให้หมดเลย เรียบร้อย เจ๋ง เก่งมากทุกคน สาวๆช่วยกันทำความสะอาดห้อง อีกนิดเดียวเท่านั้นนะสาวๆ แค่เราเต็มพังออกไป โอ้โห แล้วก็มีสีและลูกกลิ้งพร้อมแล้วด้วย งั้นก็มาใช้กันเลย เอารอยสีแยกๆออกไปให้หมด พวกเธอทำได้เก่งมาก ตอนนี้ห้องดูสะอาดขึ้นเยอะเลย น่าทึ่ง พวกเธอเจ๋งจริงๆ สาวๆฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ไปหาคนส่งหอก่อนนะ สวัสดีค่ะ เข้ามาได้เลย กระโดดมาพร้อมกันนะ สาวๆพี่คนส่งของมาส่งแล้ว ของสำหรับสร้างบ้านสี่ห้องของเรา เอากล่องตัวเองไปเลย เยี่ยมมาก ลาก่อนค่ะพี่คนส่ง มาดูกันว่ามันอะไรในกล่องบ้าง สาวๆว่าเธอได้อะไรกันนะ โอ้โห มันคือสวรรค์ตามสีของทุกคน เจ๋งอะมาสร้างบ้านสี่ห้องกันในฝันของพวกเธอ พวกเธอต้องทำได้แน่
Let's go!
พวกเธอเป็นช่างก่อสร้างหรือเปล่าเนี่ย ในขณะที่สาวๆสร้างห้องของตัวเองอยู่บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์นะว่าเธอชอบสีอะไร สีเขียว สีเหลือง สีแดงหรือสีน้ำเงิน เอาล่ะ ตอนนี้สาวๆสร้างเสร็จแล้ว งั้นก็ไปกันต่อเลย ไป ตอนนี้ได้เวลาตกแต่งห้องของฉันแล้ว ฉันชอบสีเหลือง หวังว่าสีเหลืองอยู่ข้างในนะ เจ๋งอ่ะ เยี่ยมไปเลย ห้องฉันจะอบอุ่นและก็สดใส ตอนนี้ฉันทาผนังห้องด้วยฝ่ามือสีเหลือง
Let's go!
เจ๋งจัง เหมือนฉันอยู่ท่ามกลางแสงแดด ดูนี่สิเจ๋งไปเลย ฉันคิดว่ามันออกมาดีมาก พร้อมแล้ว อะไรอยู่ในกล่องของฉันบ้างนะ มันคือแปรงเล็กๆ แล้วก็สีเขียว เจ๋ง ตอนนี้มาทาผนังให้เป็นสีเขียวที่ฉันชอบกัน ก่อนอื่นก็มาเล่น XO นะ โอ้ฉันชนะแล้ว ตอนนี้ก็มาทาสีกันเลย สมบูรณ์แบบ ส่วนฉันมีลิปสติกสีแดง มันช่วยให้ฉันวาดรูปหัวใจสีแดงสวยๆบนผนังได้ ดูนี่สิมันน่ารักแค่ไหน ฉันชอบห้องตัวเองจังเลย ฉันอยากจุ๊บมันด้วยปากสีแดงของฉัน ฉันทาสีห้องเป็นสีแดงสมบูรณ์แบบ เจ๋งมากเลยทุกคน ฉันนึกไอเดียดีๆได้แล้ว ฉันเอาของรักตัวเองมาแต่งห้องดีกว่า เพื่อห้องของฉันดูน่าอยู่ยิ่งขึ้น เริ่มจากสถานที่สำหรับของเล่นเจ๋งๆของฉันกันก่อน และตรงนี้มาติดถนนสำหรับรถแข่งกัน เอาล่ะ แล้วก็เพิ่มรถลงไปด้วย สวยงามป๊ะป๊ะฮ่าเล่นป๊อปปี้สนุกจัง แล้วอะไรต่อจริงด้วย ฉันต้องการไดนาไมต์สำหรับวางสิ่งของของฉัน และยังขาดที่นั่งนุ่มๆไปด้วยนะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะ และแสงไฟอีกนิดหน่อย เยี่ยมมาก แล้วไม่อาจทำอะไรอยู่นะ โอ้ยน่ากลัวจัง โอ้โห เธอตกแต่งห้องแล้วเหรอ ฉันก็อยากทำเหมือนกัน มาเพิ่มความเขียวขจีให้ผนังกันดีกว่า ฉันคิดว่าฉันต้องการมากกว่านี้นะ ใช่แล้วนี่แหละ ฉันเจอเถาวัลย์พวกนี้อยู่ในป่า สวยงาม และปอมปอมสีเขียว มันดูเข้ากับผนัง และหัวใจสีอ่อนก็เลิศเหมือนกัน ว้าว ดูสิ น่ารักจังเลย และตอนนี้ต้องเป่าเก้าอี้ลมด้วย เป่าแรงๆโอ้โหโอ้มันไม่ง่ายได้คิดเลย เรียบร้อย มันนุ่มมาก ฉันจะต้องการโต๊ะสวางหนังสือทุกเล่มของฉันด้วยนะ ดอกไม้สวยจังเลย มันต้องเข้ากับตรงนี้แน่นอน เอาล่ะได้เวลาเล่นกันแล้ว โอ้โห เบบี้โยดามาหาฉันด้วย มันเจ๋งมากๆ มาเพิ่มของเล่นอีกหลายๆชิ้นกันดีกว่า เอ๊ะมันคืออะไรเนี่ย สีเขียวฉันไม่ต้องการนะมีอานั่นมันของเล่นของเธอนะ ส่วนฉันตกแต่งห้องของฉันด้วยของเล่นสีเหลืองเท่านั้น มาเริ่มจากพื้นกันก่อน เททรายลงไปเลย จากนั้นก็พูดประดับผนัง และมันยังเป็นปลาดาวสีเหลืองน่ารักด้วย โอ้โห ดูนี่สิทำรู้ว่าฉันเจออะไร นี่มันคือปลา อยู่ที่ผนังสวยจังเลย และผ้าผืนนี้ทำไปเก๋ๆได้แน่ ฉันยังมีโต๊ะที่สำหรับวางของอะตรงนี้จะวางต้นไม้ ของเล่นด้วย และเปลือกหอย สวยงาม ไม่มีคำว่าต้นไม้มากเกินไป เพราะงั้นเพิ่มต้นปาล์มเล็กๆด้วย สวยจัง ต้องมีลำโพงแล้วก็พัดลมด้วย ดูสิมันน่ารักแค่ไหน นี่คือมินเนี่ยน พวกมันคือเพื่อนรักของฉัน สวยงาม น่ารักจังเลย ฉันมีไอเดียแล้ว มาทำอะไรให้ฟีบี้ตกใจกัน ฟีบี้นั่งอยู่เฉยทำไมอะนิสัยไม่ดีเลยนะ ตอนนี้ฉันจะตกแต่งห้องของฉันเหมือนกัน เริ่มด้วยพรมนุ่มๆ และลูกโป่งรูปหัวใจสุดน่ารัก ที่ผนังเลย สวยจัง ตรงนี้ใช้ติดหมอนรูปหัวใจและก็คำว่า รักด้วยนะ เห็นมะน่ารักมากเลย แล้วต่อไปก็มาติดรูปปากสีแดงของฉันกัน จากนั้นก็ติดกระดานสะท้อนแสง ส่วนตรงนี้มีไฟสีแดงส่องไว้ตรงนี้ ยิ่งมีไฟเยอะก็ยิ่งดี สวยมาก โอ้โหนั่นมันหมี มันทั้งตัวใหญ่และก็น่ารักมากๆเลย ฉันจะใส่หมวกให้ด้วยนะคุณหมี วางหมอนสักใบ และฉันต้องการโต๊ะวางเครื่องสำอางด้วย ฉันมีมันเยอะมาก และจากนั้นก็บอกสำหรับนั่ง ดูสิออกมาสวยงาม ชอบต่างหูของฉันไหมฉันชอบมันมากๆเลยนะ เจ๋งจัง บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์ว่าเธอชอบห้องไหนมากกว่ากันนะ ตุ๊กตากระบองเพชรที่รักของฉันโอ้โหใครมาหาฉันเนี่ย เต่าน้อย แกน่ารักมากเลยฉันจะเรียกแกว่าชาลี ไปนั่งรถที่เร็วที่สุดกันมา เจ๋งจัง
Oh.
โอ้โห ฟีบี้มีสัตว์เลี้ยงด้วย ฉันก็เป็นเพื่อนที่น่ารักเหมือนกันนะ มันชื่อว่าโลกิ ตอนนี้เรามาแต่งตัวสวยๆให้เจ้าตัวกัน ดูนี่สิมันน่ารักแค่ไหน โลกิน่ารักเหมือนฉันเลยอะ พอฉันนอนดีจังเลย โอ้โห ทุกคนมีสัตว์เลี้ยงกันแล้วเหรอ ฉันก็อยากมีเหมือนกัน และของฉันก็คือนกแก้ว จะเรียกมันว่าชิกกี้ ตอนนี้แกเป็นนกแก้วของฉันนะชิกกี้ ฉันรักแก แกจะอยู่กับฉันที่นี่
Oh.
โอ้ว้าวไข่กำลังจะฟักแล้ว และนี่คือทีโอดอร์เพื่อนผู้ซื่อสัตย์ของฉันเอง มันคือตุ๊กแกเพื่อนรักของฉัน มันทั้งน่ารักและก็ชอบสีเหลืองด้วย น่ารักจังเลย ทุกคนมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองแล้ว
Oh.
ฉันมัวแต่เล่นกับตุ๊กตาจนลืมกินข้าวไปเลยอะมาสั่งของอร่อยกันกินดีกว่า เอาอันนี้ อันนี้ เยี่ยมมาก ตอนนี้ไปหาคนส่งของกันและรับอาหารมา สวัสดีค่ะ นี่คือออเดอร์ของหนูใช่ไหม ขอบคุณ ตอนนี้จ่ายเงิน นี่ค่ะเงิน ใช่ มันคือเงินจริงๆ ไม่ต้องห่วงค่ะ ลาก่อนพี่คนส่ง ตอนนี้ก็ไปกินของอะไรกันดีกว่า นี่เธอเอาริบบิ้นของฉันไปทำไมเนี่ย เฮ้ย ดีนะที่ตัวเองของฉันเป็นสีเหลืองอะไม่อย่างนั้นคงเอาไปเหมือนกัน ในนี้มีอะไรบ้าง ฉันนอนจนถึงมื้อกลางวันแล้ว แต่ฉันตื่นขึ้นมาพอได้กินขนมอร่อยๆ เอลี่ฉันต้องการสกิทเทิลส์ถุงนั้น ฉันต้องการเติมเต็มขนมสีเขียวให้ร่างกาย ขอบคุณ อ๋อฉันได้ขนมอร่อยมาแล้ว สุดยอดไปเลย มาลองกัน อร่อยมากๆ ขอบคุณมากนะเอลลี่
Okay.
แล้วยังมีอะไรเหลืออีกเนี่ย อ๋อ มันคือ Juicy Drop มีคนพูดว่า Juicy Drop เหรอ มันคือลูกกวาดสุดโปรดของฉัน เอลลี่เอามาให้ฉันนะ
Oh no!
โอ้ก็ได้ ขอบคุณ โอ้เย่ในสุดก็ได้กินลูกกวาดสุดโปรดของฉันแล้ว อร่อยจัง ฉันอยากใส่เจียวเปรี้ยวๆด้วย ขอบคุณสำหรับขนมนะเอลลี่ เธอเป็นคนที่ดีที่สุดเลย บางทีตอนนี้ฉันได้กินสักทีนะ มันคืออะไรอ่ะอ๋อมันคือโค้กเจ๋งจัง ต้องรีบดื่มก่อนใครจะมาขอ ฉันรู้สึกว่าฉันได้ยินเสียงซ่าของโค้กสีแดงที่ฉันชอบนะ เอลลี่ฉันขอ โอ้มันอร่อยมาก พอกันที ฉันจะไม่แบ่งให้ใครอีกแล้ว ยังมีอะไรเหลืออีกไหมเนี่ย โอ้โห ในนี้ยังมี M&M อยู่ด้วย เจ๋งไปเลย โอ้ไม่นะมีแค่เม็ดเดียวเองอะให้ตายเถอะ โอเค อย่างน้อยก็ไม่ถูกแย่งไป อร่อยจัง แต่อย่ากินมากกว่านี้อีก ทุกคนกินอิ่มแล้วและมีความสุขนั้นไปต่อกันเลย เป็นเกมที่เจ๋งจัง เอ๊ะโทรศัพท์ขัดข้องอะให้ตายเถอะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ใช่แล้ว ฉันมีทีวี เดี๋ยวฉันจะไปยกมันมา และตอนนี้มาดูช่องโปรดของเรากัน ต้องมีป๊อปคอร์นด้วย แต่ว่าฉันเริ่มเบื่อแล้ว แล้วเอลลี่ทำอะไรอยู่อะโอ้โห เอลลี่มี Nintendo Switch ด้วย เจ๋งไปเลย เอลลี่ขอฉันเล่นด้วยได้ไหม มาเลยเพื่อน มาเล่นด้วยกันนะ เอาไปสิ ฉันมีจอยสติ๊กสักสองอันแน่ อันหนึ่งของเธอ อันหนึ่งของฉัน โอ้โหเธอเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมาก ว้าว สาวๆทำอะไรกันนะพวกเขากำลังเล่นงั้นเหรอ ฟีบี้ไปหาคำตอบกัน ออกจากห้องเร็วเข้า ไม่งั้นเธอพลาดความสนุกนะ
Let's go!
สาวๆขอเราเล่นด้วยได้ไหมอะ
Could you please?
โทษทีนะแต่เรามีจอยสติ๊กแค่สองอันเท่านั้นเธอจะไม่ให้เราเล่นแล้วเหรอ นี่เรียกเพื่อนกันหรือไง เออก็ได้ฉันนั่งเบื่อกับมีอาตลอดไป ทำอะไรดีนะ อ๋อจริงด้วย ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว มีอาฉันสั่งเกมมาให้เรานะ เดี๋ยวคนส่งจะเอามาส่งให้เราเอง เขามาถึงแล้ววางตรงนี้เลยค่ะ ขอบคุณ ตอนนี้ก็มาดูกัน ดูนี่สิ นี่คือสื่อสำหรับเต้น เธออยากเล่นกับฉันไหม เอาสิ ฉันชอบเต้นที่สุดเลย เตรียมจุดไฟกัน แต่ฉันมีไอเดียเจ๋งๆยิ่งกว่านั้นอีกนะ เพิ่มลำโพงอันทรงพลังของฉันด้วยให้เพลงดังขึ้น ไปเต้นกันเลย เจนดูนั่นสิพวกเขามีเกมที่เจ๋งเหมือนกัน สาวๆขอเล่นด้วยได้ไหม
Please.
เราให้เธอเต้นได้นะแต่เธอให้จอยสติ๊กกับเราได้ไหมล่ะ เยี่ยมมากถ้าอย่างนั้นก็เปลี่ยนกันเถอะ เจ๋งฟีบี้ไปเล่นเกมกันเลย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ฉันอยากทำเค้กสีแดง เพื่อจะทำมันฉันต้องการที่ย้อมสีแดง หยดลงไปบนเค้กแล้วก็ตอนนั้นก็เพิ่มวิปครีม บีบลงไปเลย มันไม่ออกมาโอ้ให้ตายเถอะชุดสวยๆของฉันแล้วหมดเลย ฉันต้องไปเปลี่ยนชุด ฟีบี้ทำเค้กงั้นเหรอเราต้องไปช่วยเธอฉันคิดว่าต้องเพิ่มเค้กสีเหลืองด้วย เธอคงไม่ว่าอะไรนะก่อนอื่นมาเพิ่มครีมกันวิเศษ โอ้ดูสิน่ารักจัง เอาเสร็จแล้วก็วางเค้กลงไปอีกชั้น แต่เราจะย้อมมันเป็นสีเหลือง สวยงาม และจากนั้นก็เพิ่มครีมด้วย อีกเยอะๆเธอจะได้ไม่สังเกตเห็นไง มีอาอยากช่วยฟีบี้ทำเค้กไหม เอาสิ ขั้นแรกให้ทาครีมที่ด้านบน แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเค้กอย่างระมัดระวัง ฉันจะวาดดอกไม้ก่อนนะโอ้สวยจังเลย เสร็จแล้ว จากนั้นก็วางเค้กลงไปอีกชั้น และตามด้วยสีเขียวอีก 2-3 หยด สวยงาม เจนทำอะไรอยู่อะ มาทำเค้กกันเถอะ อะไรเค้กเหรอกำลังไปฉันทำเค้กเป็นสีฟ้าสุดเท่ให้ฟีบี้ ใส่ครีมเยอะๆ แล้วก็เกลี่ยให้เรียบ วางเค้กลงไปอีกชั้น และย้อมเป็นสีฟ้า เจ๋งจังเลย เราทำเค้กสายรุ้งที่แสนวิเศษออกมา ตอนนี้มาทาครีมให้ทั่ว เพื่อให้ฟีบี้แปลกใจกับเค้กกัน รีบจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนฟีบี้จะกลับมา ฉันคิดว่าเธอต้องชอบมันแน่ๆเรียบร้อย ตอนนี้ก็ตกแต่งด้วยลูกกวาดสกิทเทิลส์ แต่ละคนก็มีสีเป็นของตัวเองเพราะงั้นเราทำหน้าเค้กให้เป็นสายรุ้งที่สวยงาม โอ้ดูสิสวยจัง ฉันอยากลองเค้กก้อนนี้เร็วๆแต่ต้องให้ฟีบี้ลองก่อนนะ กำลังพูดถึงฉันเหรอโอ้โหทำเค้กเสร็จแล้วน่ารักจังเลยฉันจะหั่นเค้กออกดูนะ โอ้มาดูกัน โอ้โห พวกเธอทำเป็นสายรุ้งอะ สวยจังเลย ฉันชอบมันสุดๆนะ มากินด้วยกันเถอะทุกคน อร่อยจังเลย อร่อยจริงๆ ใช่แล้วฉันก็ชอบ ทุกคนเก่งมากและเค้กก็ดูน่ากินสุดๆ สวัสดี มีอะไรใช่ไหมครับ โอ้โห เธอสวยอะไรเบอร์นั้นน่ะ อ๋อ วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลย ฉันสวยและก็โสดมาก สวัสดีนะหนุ่มๆ เป็นยังไงกันบ้าง รู้ไหมปู่รู้สึกหายป่วยทันทีเลย รู้สึกกระปรี้กระเป๋าเหมือนเด็ก แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมห้องแบบเธอนะ หนุ่มๆใจเย็นก่อนสิ ฉันต้องไปหาเพื่อนแล้วค่ะ บอกทางฉันได้ไหมคะ อ๋อมีคนล้มตรงนั้นนะ ช่างเถอะฉันไปเองดีกว่า ไปก่อนนะ สวัสดีแดน นายอยากเห็นอะไรมะ เธอชอบมันหรือเปล่า ใช่มันคือหนูแฮมสเตอร์เพื่อนรักของนายในลูกบอลไง บอกมันจะให้นายดีขึ้นเร็วๆนี้นะ อะไรกันนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย หลอกลวงกันนี่ ไปเล่นโทรศัพท์ต่อดีกว่า เป็นวันดีๆในการทำงาน หยุดก่อน เอาสัตว์เลี้ยงไปไหน ที่นี่คือโรงพยาบาลนะสาวน้อย เราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามา เพราะงั้นฝากกระต่ายไว้ตรงนี้ก่อน เยี่ยมมาก มันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะ แล้วเธอเป็นอะไรมา อะไรกัน ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปงั้นเหรอ แล้วฉันทำยังไงกับสตีวี่อะสุนัขสัตว์เลี้ยงของฉัน บางทีถ้ามือไม่เจ็บขนาดนั้น ไม่มันเจ็บมาก เอาล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ไอเดีย ฉันจะแกล้งทำว่าเป็นตาบอด แล้วสตีวี่ของฉันจะได้เข้าไปในฐานะสุนัขนำทาง ตอนนี้มาทดสอบกัน สวัสดี ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นจริงๆนะ เอ๊ะใครอยู่ชั้นการนายเป็นใคร โอ้ นายตาบอดหลอกล้องั้นผ่านไปได้ รู้สึกแย่จังเลย โอ้ลูกบอลหล่นนะ หยุดนะสตีวี่ไม่นะ เด็กนิสัยเสีย พอกันทีสตีวี่จะจัดการนายเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จะไม่มีขนม เขาหายไปไหนแล้ว ฝากถือหน่อยครับ ผมต้องไปตามจับเจ้าสีขา หยุดนะ พอทีแล้วเข้าแล้วเข้า สำเร็จ พวกนายมองเห็นได้ยังไง ออกมาจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้นั่นกับหมาของนาย ต้องทำภาษาตรงนี้สักหน่อย โอ้สวัสดีครับ มีลูกน้อยมาด้วยเหรอน่ารักจังเลยผมมีของเล่นให้ลูกน้อยด้วยนะ เดี๋ยวนี่สิ มาดูกัน เดี๋ยวก่อนนะเขานอนอยู่ โอ้ไม่นะสายไปแล้ว ใช่ในนั้นมีสุนัขอยู่ ขอโทษค่ะฉันต้องไปเช็คร่างกายนะ แต่ฉันกลัวการอยู่คนเดียว เป็นไปไม่ได้จริงๆหรอ ให้ฉันไปกับมันนะ เข้าใจแล้วค่ะก็ได้ คุณจะไม่เห็นเราอีก แต่ฉันยังมีของเล่นอยู่เลย หยุดนะเธอจะไปไหนกัน เดี๋ยวก่อนนั่นมันหนูตะเภาใช่ไหม หยุดเลย ส่งมาเดี๋ยวนี้ เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้ามา เสียใจด้วยฉันไม่ได้สร้างกฎเอง เธอจะได้คืนหลังจากพบแพทย์เสร็จแล้ว ห้ามเอาสัตว์ไปงั้นเหรอ ฉันทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีแมลงสาบที่น่ารักของฉันนะโอ้ในขณะนั้นถูกตัดจนน่วมเลย แต่เขาทำให้ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ฉันจะพันผ้าพันแผลรอบหัว แล้ววางขวดแมลงสาบไว้ปิดตรงนี้ และบุรุษพยาบาลจะไม่เห็นฉันแน่นอน
Oh.
โอ้ยเจ็บจังเลย เจ็บจัง สวัสดีครับ ทำไมอะไรมา โอ้โห หัวปูดขนาดนี้ ฉันเคยเห็นแต่ในการ์ตูนนั่นเนี่ย เข้าไปได้แล้ว โอ้ยปวดหัวจังเลย สวัสดีค่ะคุณย่า คิดว่าหัวหนูปูดงั้นเหรอ ทุกคนเชื่อสนิทเลย แต่นี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันต่างหาก มันคือแมลงสาบ น่ารักมากๆ ฉันไม่สามารถอยู่โดยไม่มีพวกเขาได้ มันทำให้ฉันดีขึ้น คุณย่าจะไปไหนคะ มันไม่เป็นอันตรายนะ สวัสดีคุณพยาบาล ผมมาเช็ดแผลนะและมีเพื่อนมาด้วย เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปไม่ได้กันเหรอ ฝันร้ายชัดๆเลย ถ้ารู้มาก่อนจะไม่มาโรงพยาบาลนี้เด็ดขาด นี่มันใจร้ายมาก อะไรนะ ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ แล้วป้าของฉันล่ะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อจริงด้วย ฉันนึกไอเดียจริงๆได้ฉันเทปลาในถุงน้ำเกลือแบบนี้ และพวกเราจะสามารถเข้าไปได้แน่นอน เขาต้องไม่สังเกตเห็นด้วย และฉันจะแกล้งเป็นว่าฉันไม่ใส่น้ำเกลือ เอาไปแขวนไว้ตรงนี้ และจากนั้นก็ไปลองกัน โอ้สวัสดีค่ะ ฉันรู้สึกแย่จังเลยอะ
Oh.
อะไรกันเนี่ยน่าสงสารจังเข้าไปได้ สวัสดีค่ะคุณปู ฉันเป็นรูมเมทคนใหม่นะคะ และฉันเอาปลาของฉันผ่านเข้ามาได้ด้วย ตอนนี้ย้ายพวกมันกลับไปที่ที่คุ้นเคยกัน โอ้ อาการไอของฉันมันทรมานจริงๆ ต้องดื่มน้ำสักหน่อย โอ้ นี่มันอะไรแปลกๆอะพระเจ้า ฉันดื่มปลาเข้าไปจริงๆเหรอ แย่ที่สุดเลย มันเป็นของเธองั้นเหรอ ที่นี่ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะ น่าขยะแขยง พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย เธอพาตัวอะไรเข้ามาในโรงพยาบาล เธอสับสนหรือเปล่าคลินิกสัตว์อยู่ข้างๆนะ ไม่ใช่ตรงนี้ นี่เป็นโรงพยาบาลสำหรับคน ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ฉันต้องการ VR หนูของฉันในนั้นด้วย ฉันมีไอเดีย เธอฉลาดมากใช่ไหม งั้นเธอจะไปที่ห้องฉันผ่านช่องระบายอากาศนะ เหมือนสายลับไง สวัสดีค่ะ ฉันไม่มีสัตว์เลี้ยงจริงนะ มีอะไรอยู่ใต้หมวกหรือเปล่า ไม่มีอะไรเลยนะคะอ๋อและอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอ
Bingo!
มาดูกันชีสเหรอ เธอเอามาทำไมเนี่ย
Oh.
มีรูด้วย แปลกจังเลยที่เธอกินมันนะ เอาล่ะ ไม่เป็นสัตว์ก็ผ่านไปได้
Thank you.
สวัสดีฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเธอนะ รอแป๊บนะฉันต้องไปเจอเพื่อนก่อน มีอามีชีสรอเธออยู่ตรงนี้นะมาเอาชีสแล้ว เธอฉลาดจริงๆมาคนเดียวก็ได้แถมมาถูกห้องด้วยสุดยอดกินชีสเยอะๆใกล้จะเปลี่ยนกะของฉันสักทีหยุดก่อนนะ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาและแฮมสเตอร์ก็เป็นสัตว์เลี้ยงหน้าขน ฝากไว้กับเราก่อนนะแล้วมาเจอกัน อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอหอยทากก็ห้ามสิฝันร้ายชัดๆต้องทำอะไรสักอย่างแล้วลิซซี่ของฉันต้องไปกับฉันด้วยนะ โอ้ฉันคิดว่าเป็นเชฟน่าจะช่วยได้ หรือพูดถูกก็คือหม้อกับรถเข็น เราต้องแอบไปเอาหยิบชุดแล้วก็รถเข็นไปอย่างเงียบๆซ่อนหอยทากไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิดด้วยโจ๊ก และไปกันเลย เอาชุดไปด้วย โอ้เธออีกแล้วเหรอวันนี้เรามีอะไรกิน
Could you please?
มันคืออะไรนะเอ้ยโจ๊กเหรอน่าขยะแขยง ฉันจะกินขนมเอาไปให้คนไข้ดีกว่า โอ้สำเร็จ
Oh.
ทำไมเธอไม่ชอบกินโจ๊กกันนะเดี๋ยวฉันเสิร์ฟอาหารอร่อยๆให้เธอจะหายป่วยเร็วนี่คือยาที่ดีที่สุด กินให้อร่อยเลยนะ อ๋อเลสซี่ของฉันอยู่นี่เองฉันคิดถึงเธอมากๆเลย โอ้ในนี้ร้อนจังเลยหยุดก่อน เธอจะไปไหนห้ามนะเต่าเหรอแปลกมาก ส่งมาเลยถึงเข้าไปได้ เดี๋ยวเราจะดูแลจนกว่าเธอจะตรวจเสร็จ เร็วเข้า อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอแต่ปาสคาลไม่สามารถอยู่โดยไม่มีฉันแม้แต่นาทีเดียวนะเราแยกจากกันไม่ได้นะคิดสักอย่างแล้ว จริงด้วยฉันต้องการซ่อนมัน ปาสคาลนั่งอยู่บนหัวของฉันก่อนนะเราซ่อนเธอไว้ใต้หมวก และก็มีผ้าพันคอด้วย เยี่ยม เท่านี้ก็แอบไปกันได้ แกล้งทำว่าเป็นไข้หวัด หนาวจังเลย ฉันอุณหภูมิตั้ง 39.9 แน่ โอ้สวัสดีค่ะคุณพยาบาลฉันต้องการหมอด่วนเลยไม่มีสัตว์ด้วยแค่เป็นหวัด
Thank you.
งั้นเข้าไปเลยเธอไม่มีสัตว์จริงๆ แต่วันนี้หลายคนพยายามเอาสัตว์เข้ามาแต่ฉันก็จับได้หมดนะ เดี๋ยวก่อนนะมีกิ้งก่าอยู่บนหัวของเธอได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้ ทำไมต้องทำตัวแบบนี้ในกากของฉันเนี่ย จะมีใครเอาช้างมาไหม